เมื่อก่อนเป็นช่างแอร์ครับ ช่างแอร์ในตำนานครับเรียนเรียนกรุงเทพคริสเตียนจบมสองครึ่งอันนี้เขาเรียก
ช่างแอร์
High Pressure อันนี้เขาเรียก Low Pressure เนี่ยที่เขาเรียกคอยเย็นอ่ะไอคนมันก็คอยอยู่ตรงนี้แหละแต่ถ้ามันโง่มายืนตรงเนี้ยแม่งก็ร้อน
แต่ก่อนพี่ทำอะไร
หกคนฮะ
แต่ก่อนพี่ทำงานอะไร
เมื่อก่อนเป็นช่างแอร์ครับ ช่างแอร์ในตำนานครับชื่อเดิมชื่อต้นคมกิจโภชนีครับเกิดที่โรงพยาบาลนิวเจอร์ซีย์อิสกองเปกระโดกระดา
ช่างแอร์
hotel เฮ้ยไม่ใช่ hospital อ่า
พี่เรียนอะไรจบอะไรมา
เกิดเวลาฮะ
พี่เรียนอะไร ตอนเรียนอะ
เรียน ตอนเรียนเรียนเรียนกรุงเทพคริสเตียนจบมสองครึ่ง ครึ่งเทอม แล้วก็มาเป็นช่างแอร์แล้วก็พอหยุดเรียนไปปีหนึ่งก็ไปตาบตามเกเรติดยา
นี่คืออะไร
อ่าท่อน้ำยาครับ อันนี้เขาเรียก high pressure อันนี้เขาเรียก low pressure อันนี้นะครับ คอมนะครับจะทำหน้าที่มีมันจะเหมือนคล้ายๆลูกสูบนะครับเป็นชักขึ้นชักลงเหมือนเราสี่ไอไอไอ automatic นี่แหละเออ เนี่ยมันจะมีสองลูกอย่างเงี้ยค่อยไปค่อยมานี่จะมีฟันเฟืองอะนะเออนั่นแหละ อ่าคอยเย็นจะทำงานแล้วครับพัดลมก็จะเริ่มหมุนนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นกล่อง control นะครับ เขาจะมีการสั่งจ่ายหรือว่าเรียกว่า timer
อ่า
ภายในประมาณบางยี่ห้อก็จะตั้งสามนาทีสี่สิบสามวิบางที่บางยี่ห้อก็จะตั้งเอ่อห้านาที ศูนย์วิอ่า
อือฮึ
เมื่อทำงานไปสักพักอ่า
แล้วก็
อ่า time timing ก็จะจ่ายนะครับเสียงดังแป๊กผ่านรีเลย์นะครับซึ่งเป็นรีเลย์ที่รับไฟ main เข้าอ่าจะสั่งมาจากเอ่อตัวที่ที่เขาเรียกว่าเอ่อทรานซิสเตอร์ครับครับผมเป็นไฟกำลังเนี่ยค่ะอ่ายิงมาดังแป๊กปามปามไปอ่าป้ามมันจะมีสายไฟนะครับสาย
เพิ่มไงต่อทีนี้อ่า
main เนี่ย
อ่าใส่เมน
อ่าเขาเรียก อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับสองสายนะครับไม่ต้องมี control ก็ได้เดี๋ยว control ระบบจะอธิบายทีนะครับระบบคุณโทษนี่ครับอ่าวิ่งเข้ามาสองสายก็จะมาที่โทมิโนตรงนี้
โทมิโน่เขาเรียกโทมิโน่เหรอ
อ่าใช่ครับเป็นเต้ารับไฟแล้วก็จะเข้าทาง หัวคอมหัวหลักคอมก็คือจะมีอ่า C H C S แล้วก็ N C คือไฟ S คือแคป
อ่า และ N อ่ะ
ฮะ N คือ
N
neutral ครับผม neutral ก็คือสายดินนี่แหละครับ อ่า อันนี้เป็นแอร์ขนาดสองหมื่นสองพัน
อ๋อ
บี ที ยู นะครับ ครับผม ครับผมจะใช้ capacitor เอ่อสามสิบห้า ยู เอฟ นะครับ เมื่อการมีการจ่ายจากรีเลย์ออกมา ไฟก็จะเข้ามาที่ตัว C นี่แหละครับ
อ่า
ครับผม และตัว N ครับ
อ่า
คือเขาเรียกหัวหลักคอมเนี่ยครับ แล้วก็มาสั่งสตาร์ทอีกทีที่ cap ครับ ที่มีตัว N เนี่ย จาก terminal เนี่ยพ่วงมาหนึ่งเส้น และตัว C ที่พ่วงมาจากนี่ และค่อยวิ่งมาใส่ S อีกทีครับผม
ปุ้ม เกิดเป็น
ปั้ง สตาร์ท บึ๋ง
แอร์เย็นไหม
อ่าพัดลมก็จะหมุนแล้ว หมุนไปแล้ว
อ๋อ
อันนี้หมุนซ้ายครับ เออ เสร็จ
ทำไมไม่หมุนขวา
ใช่ มันบางยี่ห้อก็หมุนขวาครับส่วนมากจะเป็นซัมซุงนะครับที่หมุนขวานะครับ
อ๋อ
แล้วถ้าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะเป็นหมุนซ้ายหมดครับอ่ะก็เลยจะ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 มีการอัดฉีดจากเข้าไปทาง High Pressure
High pressure
ครับ ก็คือท่ออัดเล็กๆ เอ่อที่เขาเดินด้วยเขาเรียกท่อสองหรือว่าหนึ่งทับสี่ครับผม อ่า ด้วยแรงอัดที่ผ่าน cap tube ขนาด สี่ร้อย ครับ cap tube แต่โหมากมาจากโรงงานไม่มี strainer นะครับ ผมขอเขียน strainer ด้วย อ่า อันนี้คือ cap tube นะครับทำการอัดฉีดนะครับ เอ่อเส้นเดียวครับส่วนมากนะครับ มาจากโรงงานนะฮะ อ่าส่วนมากอ่า มันมีมาแล้วเขียนว่าผิดไปแล้ว ลาซาผ่านปั๊บเขาเรียกแรงตีบของแรงอัดของน้ำยาทำให้น้ำยาไหลกลับช้าหรือฉีดออกช้าทำให้เกิดการหน่วงหรือทำให้ เออเขาเรียกว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะเออ มาข้าว high pressure ก็จะวิ่งใส่คอยเย็น วิ่งใส่คอยเย็นปุ๊บคอยร้อนแม่งต่อยเลยป้างเออไม่ใช่ วิ่งใส่คอยเย็นปุ๊บครับ ก็จะวิ่งเวียนนะฮะวิ่งวิ่งเวียนวิ่งเวียนเนี่ยไปมาเนี่ย วนไปวนมาเหมือนเทพเนี่ย อ่าเขาก็อ่าพัดลมนี่จะทำการเป่าพูดพูดพูดเอาเย็นเย็นอ่ะ เย็นเย็นอ่ะ เนี่ยที่เขาเรียกคอยเย็นอ่ะไอคนมันก็คอยอยู่ตรงนี้แหละ แต่ถ้ามันโง่มายืนตรงเนี้ยแม่งก็ร้อน
<laughs> โอเคจบ
<laughs>